วันนี้จึงเป็นวันมหามงคล วันที่หลวงปู่นำลูกศิษย์ลูกหามากราบมาไหว้สถานที่มหามงคลนี่ถ้ำสาริกาที่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตุถอดถอนอาสวะ ขั้นกลางจิตจึงสว่างไสวเป็นจิตพระอนาคามีขึ้นมาหรือใครจะค้านนั่นก็ในตำราที่เขียนไว้ในชีพวัตรเขียนไว้อย่างนั้นเราจะแน่ใจตายใจไหมล่ะเออถ้าเราไม่ถึงเราก็ไม่แน่ใจตายใจแต่ถ้าเราถึงเราก็แน่ใจตายใจว่าผู้นี้ถึงนั้นแล้วอย่างสมมุติบริบูรณ์อ่ะผู้นี้ถึงพระอนาคาผู้นี้ถึงโสดาเราก็ต้องไม่ผ่านไปก่อนที่ให้คะแนนท่านให้มันเลยนั่นแต่ตัวเองยังไม่รู้รู้เรื่องเลยว่าอรหันต์เป็นยังไงพระอนาคาเป็นยังไงพระโสดาเป็นยังไงพระสกิทาคาเป็นยังไงไม่รู้เลยแล้วจะให้คะแนนว่าเจ้านี้เป็นพระอรหันต์เจ้านี้เป็นพระอนาคาเจ้านี้เป็นพระสกิทาคาเจ้านี้เป็นพระไอโสดาพวกเราก็งี่เง่า เห็นไหมล่ะ ต้องทำจิตทำใจของตัวเองให้เข้าสู่กระแสธรรมเสียก่อน เข้ามากก็จะรู้มากเข้าน้อยก็รู้น้อยเหนือไม่สงสัยกันก็เรื่องนี้แหละเห็นไหมล่ะพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลสงสัยกันไหมสงสัยกันไหมล่ะไม่ได้สงสัย รวมตัวกันแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่ได้สงสัยกันเลยมาด้วยกันอย่างทราบด้วยฌานด้วยญาณอีก